ช่วงนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การประกอบซีลคอหน้านะครับหรือว่าซีลเพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้นะครับ หลังจากที่ตัวเก่านะครับ ก็เอาออกแล้วนะครับ โดยวิธีงัดออกนะครับงัดออกเลยงัดออกง่ายๆนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าการจะให้ดีนะครับ ก็จะต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ ตัวนี้ ในการตอกตอกซีลนะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับ งานแรกที่ใช้นะครับ งานแรกที่ใช้ นะครับ เครื่องมือตอกซีลนะครับ ตัวรูตรงนี้ก็จะเป็นรูโบเข้าไปนะครับ เพื่อให้จะเข้ามาในเพลาตัวนี้นะครับเพลาข้อเหวี่ยงอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็ การจะให้ดีนะครับ ก็ต้องใช้กาวนิดนึงนะครับ กาวนิดหนึ่งเนาะเพื่อกันรั่วกันหลุดนะครับ บางๆนะครับ บางๆ เราแตะถึงมือก็ได้นะครับ แล้วก็ที่บางๆนิดนึงนะครับ ก็ไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะ อพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ เหนียวถ้าเยอะถ้าถ้าเยอะมากแล้วมันจะไหลใส่เสื้อผ้า ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ พอเป็นน้ำจิ้ม บางๆนะครับ อ่าช่างเจ๋งเตรียมค้อนเลยครับเตรียมค้อนเตรียมค้อน เห็นไหมเขาไป ยุบนิดนึง อ่าต่อไปอ่าก็จะเป็นขั้นตอนในการตอกซีลนะครับ ก็ซีลเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ มันก็จะพอดีนะครับกับ เขาเรียกว่าเพลาของ ตัวข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ต่อเครื่องเสียงก็ตอกเลยครับจับเลยครับจับเลยจับด้วย ต่อเข้าไปเบาๆ